ได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ดี้จะมาย้ายต้นบอนไซมะพร้าวนี่ ตัวนี้กะว่าจะเป็นทรงทรงสูงเนาะ หรือเขาเรียกว่าอะไรอะ โชว์รากอะหย่งรากใช่ปะ เรียกไม่ถูกเรียกผิดเรียกถูกอะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ วันนี้จะมีผู้ช่วยมา หนึ่งคน คือลูกชายกำลังเล่นดินอยู่ข้างๆ วันนี้มีความตั้งใจว่านี่ค่ะ จะมาทำสวนหิน นะคะ เป็นสวนหินแล้วก็จะปลูกลงในภาชนะเอ่อ ครกนั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี้ใช่ไหม ทรงนี้ใช่ไหมเราก็ต้องใช้กรรไกรตัดเนาะ ใช่ไหมลูกต้องใช้กรรไกรตัดใช่ไหมครับเออ ต้องใช้กรรไกรตัด ต้นนี้เดี๋ยวในส่วนของตัวกะลาที่ยังไม่ได้ ขัดหรือทำอะไรนะคะ ส่วนใหญ่ดีจะเน้นไปทีละสเต็ปเนาะ คือให้แน่ใจว่าเขารอดให้แน่ใจว่าเขาอะไรพวกนี้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูรากเขานะคะ ชอบ ขุดดินไปถึงไหนแล้วลูก
ที่คุณดินไปถึงนี่
อ๋อขุดดินไปถึงโน่นเลยเหรอ ชอบ โอ้ยาวเหมือนกันนะคะเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ โอ้โหลากลากมาถึงนี่เลยค่ะลากยาวไหมลูกเออยาวนะคะ ขุดไปนะลูกโซ่ขุดดินไปนะลูก นี่ค่ะ เอาดินใส่ครก เดี๋ยวนะ มันไม่ค่อยเห็นเลยเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ แบบนะเดี๋ยวดีขอย้ายก่อน ย้ายมันนั่งตรงนี้ก่อนโอเค อึ๊บ ลูกโซ่ ลูกโซ่ไปหยิบ กระถางให้แม่หน่อยค่ะไปเร็วคนเก่ง
ไม่ทำ
กระถางนึงครับไปเร็วไป อ่ะเร็วลูกเร็วเออไป เออ วันนี้มีลูกมือมาช่วยกระถางนึงครับ เดี๋ยวจะได้ยกอย่างนี้เนาะ จะได้เห็นนะ โดยวันนี้ก็จะอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่า จะมาทำสวนหินใช่ไหมคะก็จะมีหิน นั่นแหละครับลูกนั่นแหละครับอันเดียวครับนั่นแหละครับ นั่นแหละครับเอามาเลยนี่เห็นไหมคะ ก็จะมีหินนะ มาลูกเก่งมาก
แม่เอาของเข้ามาด้วย
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเออ แม่จะทำแบบนี้ เห็นไหมคะโอเคเห็นยังลูกเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ในกล้องเห็นแล้วเห็นเห็นไหมนี่ดูดินี่เห็นไหมคะอ่า ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้มีทรงในใจนะคะ เดี๋ยวก่อน เพียงแต่ว่า เอาในส่วนของดินเก่าเขาเนี่ยใส่ลงไปอย่างนี้นะ เอาลูกลูกโซ่เล่นดินไปสิลูกไป เล่นดินไปลูก นี่ค่ะ อะไรครับ
หยาง
ไปล้างไปล้างนู่นลูกเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะอาฉีดอาฉีดฉีดไปทางนู้นลูก ทางนู้นนะครับทางนู้นนะครับทางนู้นนะครับโอเคไปเก่งมากลูกอืม นะคะก็ได้ไหมลูกโอเค เออเออเออ
แขน
เออโอเค ฉีดแขนเหรอครับ อืมฉีดแขนนะครับ โอเคลูกโอเคโอเคครับอ่ะโอเคโอเคพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้ว
เนี่ยเนี่ยออก
อ่ะค่อยๆฉีดไปลูกค่อยๆฉีดไประวังเปียกแม่ลูกลูกโซ่ขยับไปมุมนู้นลูกไป
เนี่ยออก
นู่นนะมุมนู้นแห้งๆอ่ะลูกไป
เห็น
เออเออ
เอาเปล่า
เอานี่ครับ ใส่นี่เลยครับลูก นะคะนี่ ลากค่อนข้างยาวเนาะพอดีแบบใส่ ขวดน้ำแบบ ยาวเลยอ่ะเดี๋ยวนะ ชืบชืบ โอ้โอย
ไอ้ออย
ยาวไปไหม อะไรลูก แม่ว่ามันทรงยาวไป เลี้ยงซะสูงใช่ <laughs> เดี๋ยวนะคะ เลี้ยงมาแบบปล่อยไว้เลยอะค่ะ ปล่อยไปเลยอะปล่อยแบบ เลี้ยงคือแบบลืมไปเลยโซ่ครับมัน มันแฉะนะลูกนะ
แขมัน
มันแฉะนะครับ
แข
เออมันแฉะนะครับ นี่ค่ะ นี่นะคะ พอแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วลูก
ให้มัน
แฉะหมดแล้วครับลูก เป็นสวนหินนะคะตัวนี้ โอเค คือจริงๆเขามีแค่สองรากเองนะเห็นไหมคะ
ฉีด
จับแยกรากดีกว่า เนาะถ้าเป็นเหมือนขา ขาตัวอะไรสักสักอย่างเนาะ แล้วก็กดให้แน่นเนาะ
แม่
ครับผม
ฉีดให้มันนุ่มทำเยอะใส่
อะไรนะครับ นี่ เก่งมากลูก เนี่ย พอพอแล้วลูก ยุงกัดแม่โอ้โหแม่เลอะไปหมดเลยลูก อันนี้ใส่ ใส่ดินนะคะ โอ้พอแล้วครับลูกอ่ะใส่ครับโอเคพอละพอแล้วนะครับ
ให้มันชุ่มฉ่ำ
เออให้มันชุ่มฉ่ำนะเออเฮียโซ่บอกว่าใส่ให้มันชุ่มฉ่ำหน่อยแม่อย่างเงี้ย พอแล้วครับลูกพอแล้วครับ พอแล้วนะครับ อ้าวอ้าว <laughs> บังแม่หมดเลย เดี๋ยวนะหรือว่าแม่จะวางไม่ทรงนี้ดี ทรงนี้ทรงนี้ดีกว่าไหมคะเอา คำนี้เนาะ ทรงนี้โอไหมลูก โอเคไหม ลูกโซ่ก็พยักหน้าหงิกนะคะ โอ๊ย มันเปียกแม่ปล่อยปล่อยพอลูก
ล้างมือแล้ว
แม่บอกให้หันไปทางนู้นไง
ล้างมือ
เป็นไงคะเป็นไงคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ มันควรจะพอตั้งแต่แรกแล้วลูก
ตั้งแต่แรกเลย ไม่
ไปเล่นทางนู้นค่ะ หนึ่ง ขยับไปเล่นทางนู้นค่ะ เดี๋ยวนะคะกำลังเอ็ดลูกไปเล่นทางนู้นค่ะหนึ่ง สองไปเล่นทางนู้นค่ะ
ไม่อะ
ทางนู้นถอยไปค่ะ ถอยไปอีกค่ะอ่ะ ถือถือไปค่ะ เต็มเต็มค่ะ อ่ะไปเล่นทางนู้นค่ะไปเล่นทางนู้นเลยค่ะ ไปเล่นทางนู้นเลยค่ะลูก อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดีเอาลงมาโชว์ ว้าย เกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุ ก็เล่นดินนี่ลูกไม่เลอะได้ไงล่ะแม่ยังเปียกเลย หันหน้าไปทางนู้นไหมคะหันหน้าไปทางนู้นไหมคะ ลูกโซ่หันหน้าไปทางนู้นไหมลูก หันหน้าไปทางนู้นค่ะ โซ่ครับ โซ่ครับหันหน้าไปทางนู้นลูก
อะไร หมดเลยอ่ะ
เล่นดินมันก็เป็นปกติอยู่แล้วลูก ถ้าไม่เลอะก็แปลกสิคะ อย่ามาสำอางใส่แม่ขอร้อง
แม่ ทางนั้นเลย
มา โอเคไหมคะ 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 โอเคค่ะ เอาค่ะ เอาเลยค่ะ เอาให้มันเต็มที่เลยค่ะลูก อืม ให้มันเปิดเต็มที่เลยค่ะ ไป
เย็นเย็น
อืม เย็นๆเลยค่ะ ไป เดี๋ยวต้นไม้แม่ล้มหมดเลยนะ ไปค่ะ ไปเล่นค่ะ จะไปเล่นก็ไปเล่นค่ะ
ติดอะไร
ขี้โคลนเนี่ยค่ะลูก แม่บอกให้ไปเล่นทางนู้นไงลูก
อะไรคะ ทำไม่ปะ
เดินไปทางนี้ค่ะ
ออกบง
เดินออกไป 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 เดินออกไปเลย เดินออกไปเลย ไป โอเค จบ
อะไรตัว
เออ มาคำราม มาคำรามเดี๋ยวจะโดน โซ่ อย่ามาฉีดแม่ไม่เอา
อืม
เดี๋ยวนะ มัน มันจัดทรงไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ หามุมแป๊บหนึ่ง เอ้ย นี่ได้ นี่ อย่างนี้ก็ได้ เออ อย่างนี้ เอาอย่างนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็เอาตรงนี้พยุงราก <laughs> เออ นี่ค่ะ เป็นไง ได้แล้ว เป็นไง
แม่อยากให้หน่อยมันติด มันติดนะ
เล่นดินเป็นเรื่องปกติมากลูก แต่ขี้โคลนเนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก อย่าโวยวาย
เนี่ยมันติดนะแม่
ถ้าแม่ ถ้าแม่ฟังก่อน ถ้า ถ้าแม่ ถ้าแม่ไปล้างให้อะ โซ่ก็ ไม่ต้องเล่นอีกแล้วนะ พอเลยนะ เข้าบ้านไปเลยนะ โอเคไหม
แม่ แม่ได้ แม่
ว่าไง
แม่อยากให้
<laughs> นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูสภาพลูกชายตอนนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ อายไหม อายไหม บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายไหม อายไหม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวดี้จะมาอัดต่อนะ เดี๋ยวแค่แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปจัดการลูกก่อน